มาค่ะ SUV เข้าใหม่นะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดได้มาเป็นตัวขับ 4 ด้วยนะคะ ที่สำคัญสวยๆ สภาพเดิมๆ แบบนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ รถเข้าใหม่นะคะ คันนี้เลย Subaru Forester นะคะ เครื่อง 2000 ตัว P4WD นะคะ คันนี้ตัวปี 2019 มาในราคาสุดพิเศษ 489,000 บาทนะคะ ที่สำคัญเนาะบอกเลยว่าได้เข้ามาสภาพเดิมๆ สีดำสวยๆ เดิมๆ ปิ๊งๆ จากโรงงานเลยค่ะ คันนี้นะคะ ลูกค้าได้ไปบอกเลยใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ นี่นะสีดำนะคะ แล้วก็จะตัดด้วยโครเมียมด้านหน้าของเขาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จังหน้าของเขาจะเป็นสีดำ piano black โลโก้ตาลูกไก่เห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะ ในส่วนของไฟนะคะ เป็นตัวใหม่แล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ด้านในมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างที่ครอบโครเมียมไว้ด้วยนะคะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะแม็ก two-tone ลายใหม่แล้วนะของ Subaru เองเลยนะคะคันนี้นะ มาพร้อมกับแม็กขอบ 17 ยางปีใหม่พร้อมใช้งานเลยนะคะคันนี้บอกเลยว่ายางก็ใหม่ๆ ตัวแม็กเดิมๆ สีเดิมๆ ลงตัวสุดๆ คันนี้ลูกค้าไม่ต้องเพิ่มเติมอะไรแล้วเลยนะ ในส่วนของไฟเลี้ยวบ้างค่ะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแล้วนะ ตัวโฉมใหม่นะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของขอบยางนะคะ หรือว่าด้านล่างเขาก็จะเน้นเป็นในส่วนของโครเมียม ตัวเปิดนะคะ ก็จะเป็นสีที่ต่างจากสีตัวรถ อันนี้มันจะเป็นสีออกบรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็มี keyless สองฝั่งให้ลูกค้าเรียบร้อยเลย คันนี้ไม่มีไม่ได้ในส่วนของ SUV Subaru เขาเอง Forester นะคะ ก็จะมี rack หลังคามาให้ อันนี้ก็คือติดมาแบบจากศูนย์เลยนะคะ ลูกค้าคะเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่า ในส่วนของด้านท้ายนี่เลยโลโก้อยู่ครบทุกจุดเลยค่ะ Subaru Forester นะคะ เครื่อง 2000 P เป็นตัว 4WD นะคะ แล้วก็มีกล้องมองหลังนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะคะ ด้านหลังถึง 4 จุดเลยนะที่ให้มา เดี๋ยวเราลองดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่าว่าคันนี้เขาใหญ่แค่ไหนเนาะแล้วก็เป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะคะ นี่เลยไม่ว่าจะเปิดหรือปิดนะ อันนี้เขาก็จะให้มาเป็นในส่วนของไฟฟ้าเนาะอ่ะด้านหลังบ้างดีกว่านะ ลูกค้าลองดูไม่ช้ำไม่โทรมเลยในส่วนของพื้นที่รองลูกค้าดูไม่มีแบบขีดข่วนเลยนะ อันนี้บอกเลยว่าลูกค้าเก่าดูแลรถมาดีพอสมควรเลยนะคะ อุปกรณ์แม่แรงต่างๆ ได้มาติดรถแบบครบๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนเบาะนะคะ ตัวเบาะสามารถพับได้นะ ลูกค้าใส่ของนะคะ พับได้เลยนะ 60-40 นะคะ ที่เขาให้มา ในส่วนของตัวเบาะนะคะ ไม่ต้องเอื้อมไปก็ได้นะ หรือว่าถนัดก็สามารถพับได้เหมือนกัน แต่ว่าใครที่ เด็กตัวเล็กๆหน่อยนะคะ สามารถพับเองได้เหมือนกันนะคะ ลูกค้า นี่เลยนะคะสองฝั่งแบบนี้ แล้วด้านหลังก็จะมีจุดเสียบ power outlet มาให้ด้วยค่ะ นี่อยู่ด้านซ้ายมือในส่วนของโหมดไฟต่างๆ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ด้านหลังนะคะก็พั เป็นแนวเรียบได้เลยนะ จุของจุคนได้เยอะหา SUV ไว้ใช้งานบอกเลยคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านหน้ากันบ้างดีกว่าว่าคันนี้เขาให้อะไรมาบ้างไปชมกันค่ะ มาค่ะเรามาดูภายในกันบ้างดีกว่านะคะ บอกเลยว่าสวยใหม่รถกลิ่นหอมมาก เจ้าของเดิมดูแลมาแบบตัวรถภายในนี่คือเงาเงาแบบสวยๆเลยนะคันนี้นะคะ ภายในจะเน้นเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ด้านล่างของเขาจะมีพรมดักจับฝุ่นมาให้เลย อันนี้ลูกค้าเก่าเขาใส่มาเองแล้วเรียบร้อย มาดูในส่วนของคอนโซลด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะคะ ตัวจอนะก็จะมีอยู่ 2 จอไม่ว่าจะเป็นจอด้านหน้าของตรงพวงมาลัยนะคะ แล้วก็จอที่แสดงผลด้านบนเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของจอทัชสกรีนนะคะ ที่ได้มาเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ ของ Subaru เองเนาะ แล้วก็ในส่วนของแอร์อันนี้ก็จะเป็น 4.4 มุมเลยนะคะ ที่ให้มาด้านข้างบ้างดีกว่านะคะ จะเป็นสีดำ piano black มานะคะ ช่องใส่ของทุกอย่างปกติเรียบร้อยมาก แล้วก็ในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ เป็นโหมดแอร์ออโต้ด้านบน เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ จุดเสียบ power outlet ได้มาเป็นเกียร์ออโต้เนาะเราก็จะมีโหมดปรับให้ลูกค้าเลือกใช้งานได้เลยนะคะอ่ะเบรกมือช่องใส่แก้วน้ำที่พักแขนนะคะ ทุกอย่างก็คือปกติเลย คันนี้คือเรียบร้อยมาก ดูด้านหน้าบ้างดีกว่านะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ พวงมาลัยแบบทรงสปอร์ตเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบมี paddle shift ด้านหลังนะคะ ใช้งานกันได้แบบครบแบบตอบโจทย์แน่นอนนะคะ โลโก้เห็นชัดเจน ตัวจอนะคะต่างๆเป็นแบบใหม่และเบาะก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ คู่หน้า2ฝั่งนะ ได้มาเป็นเบาะหนังแบบรองรับตัวเราเลย ลูกค้าขาคันนี้ดูแลดีใช้รถมาค่อนข้างน้อย ลูกค้าดูจากตัวเบาะไม่ช้ำไม่โทรมนะคะ รอยแตกไม่มีแน่นอนนะคะ อันนี้คือเดิมๆได้มาจากเจ้าของแล้วก็มานำเสนอคุณลูกค้าก่อนเลยนะคะ บอกเลยว่าสภาพราคาลูกค้ารับได้แน่นอนแล้วก็ตัวปรับ memory นะคะ ตัวเบาะนะฝั่งคนขับนะคะ ก็จะมีให้ลูกค้าเลือกใช้งานเหมือนกันนะ เลือกปรับเซตได้นะคะถึง2เซตเลยนะที่มีอยู่นะคะ ตัวนี้เนาะเดี๋ยวเราดูออปชันด้านหน้ากันแล้ว เราไปลองดูความเรียบร้อยด้านหลัง ไปลองนั่งด้านหลังกันดูบ้างค่ะปะ นี่ค่ะเดี๋ยวไอพามาดูภายในกันบ้างดีกว่านะ ที่บอกลูกค้าว่าสามารถกดปุ่มจากด้านหลังก็ได้ หรือลูกค้าจะยกจากตัวนี้ก็ได้นะคะ ค่อนข้างเบาเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญนะ ตัวเบาะของเขาบอกเลยว่าดูดีมากในส่วนของตัวเบาะนะคะ จะได้มาเป็นเบาะหนังเนาะอ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาดูด้านในกันบ้างดีกว่า ในส่วนของการนั่งเนาะในส่วนขาหัวอะไรเงี้ยมันไม่ติดอยู่แล้วมันเป็น SUV แต่ไม่ได้ใหญ่เทอะทะจนเกินไป แต่ก็ใหญ่ขึ้นมาจากตัว XV ของเขาเนาะอันนี้ก็หาอยู่ขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อย แต่ไม่ได้แบบเป็นขนาด SUV ขนาดใหญ่พวก Fortuner หรือว่าพวก Mu X นะคะ ก็เป็นคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ นั่งสบายภายในโปร่งด้วยนะ เพราะว่าเขามีกระจกรอบด้านเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังที่เป็นในส่วนของที่วางของนะคะ เขาก็มีมาให้นะจะเป็นตัวกระจกบานหลังด้วยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ ใช้งานกันแบบยาวๆได้เลยนะคะอ่ะแล้วที่สำคัญตัวเบาะนะคะ เรียบร้อยดีเป็นส่วนของเบาะหนังสีดำมีที่พักแขนช่องใส่แก้วน้ำเหมือนรถแบบพรีเมียมเลยที่ได้มานะคะ ใครที่สนใจฝากคันนี้ไว้ด้วยค่ะ Subaru Forester นะคะ ตัว P ขับ 4 คันนี้ที่ได้มาปี 2019 เครื่อง 2,000 ราคาสุดพิเศษ 489,000 บาท ไมล์อยู่ประมาณแสนต้นเท่านั้นนะคะ บอกเลยได้คันนี้ไปสภาพเดิมๆนะคะ แต่ว่าราคาสุดพิเศษและประหยัดมาก ลูกค้าได้คันนี้ไปนะคะ ใช้งานกันแบบคุ้มค่าแน่นอนที่สำคัญเรามีรับประกันหลังการขาย ให้ลูกค้านานสูงสุดถึง 1 ปี การจัดไฟแนนซ์ก็ง่าย มีบริการส่งรถถึงที่ถึงหน้าบ้านให้ลูกค้าเลย หรือใครสะดวกเข้ามาได้เลยที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ อยู่ถนนกาญจนาภิเษกบางแค 0832222203 ยังไงให้ฝาก Subaru Forester คันนี้ไว้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย